โอ้ยเรียกขุนมาให้แม่นะน้องโตยเรียกขุนมาให้แม่นี่นี่น้องโตยดูน้องโตยเรียกขุนมาให้แม่มาเริ่มเรียกขุนมาให้ได้เรียกขุนมาให้ได้เรียกขุนพลมาให้ได้ เรียกน้องขุนมาให้ได้ อันนี้คือไม่ได้มอง ไม่ได้มองไม่ได้มอง ไม่ได้มอง หอมมาก อุ้ยกินลิ้นจี่อุ้ยหอมมากเลยกินลิ้นจี่ต้องการกินลิ้นจี่ไหนลิ้นจี่นี่ลิ้นจี่ขอกินก่อนขอกินก่อนกินก่อนเลย มันลิ้นจี่อะลิ้นจี่อร่อย นี่ไงงาน นี่คือลิ้นจี่ นี่เลย โอเค มาดูกัน เจอละเจอละหลับตาหลับตา ลืมตาลืมตา เปิดได้ตัว แย่จริง ทำไมได้ตัวนี้อ่ะ ไม่เป็นไรยังรอดอยู่ ได้ขุนกันได้ไงอ่ะ ได้ขุนคนกันได้ไงอ่ะทำไมได้สวยเอาไปไหว้